มาเด้อจ้ะพี่น้อง แกงอีกแล้วจ้ะ แกงป่าบ้านเรา แกงบ้านๆ จ้ะ ใส่เบิดซุอย่างซุแนว แกงป่าบ้านเฮาจ้า แกงอะไรอะ แกงบ้านเรานะจ๊ะ เอา ผักอีตู่ก็เย็น เย็น เย็นจนใบร่วงหมดแล้วนะ ก็ช่างมัน ไม่เป็นไรหรอก เอา มันไม่งามก็โอเค มันก็ของปลูกเรา ของเราปลูกเองมันแน่นอนนะ ของออร์แกนิกนี่ ออร์แกนิกนี่นะ แกงบ้านๆ เนาะ แกงบ้านเฮาเนาะจ้ะ มีผักหยังก็ใส่รวมลงไป ซดน้ำฮ้อนๆ จ้ะ เห็ดนางรมหลวง กับเห็ดอันบ้านนี่ล่ะจ้ะ บัดเห็ดเมืองอเมริกานี่ล่ะ เห็ดดอกใหญ่ๆ นั่นนะ แล้วก็มีหลายอย่างอยู่จ้ะ ฟักทอง บักถั่ว บักแตงของเฮาเก็บไว้ ฮอดแช่แข็งไว้พุ้นตั๊วจ้ะ ทั้งถั่วทั้งแตง กินบ่ทันเฮาก็แช่แข็งไว้จ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เอ้า มื้อนี้กินอาหารอีสานบ้านเฮา แกงบ้านๆ นี่ โอ้ แซ่บ ฮ้อนลวกปาก โอ้ แซ่บหลาย แซ่บอีหลี มาเด้อ มาซดน้ำฮ้อนๆ นำกันจ้า แกงบ้านเฮา ฟองก็บ่ตักออกดอก ฟองนั่นฟองของดี ฟองกุ้ง ฟองปลา มันหวาน จ้า โอเค